การบ้านกู้วิกฤตศรัทธาสีกากี ผบ.ต่ายสอบผ่านฉลุยแก้ปัญหาฉับไวไม่โทษอดีต ปลายปี 2567 องค์กรตำรวจเผชิญวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ สร้างความขัดแย้งในระบบผู้นำ จนรัฐบาลต้องสั่งพักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และแต่งตั้งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรขึ้นรักษาราชการแทนผบ.ตร.ก่อนจะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งตัวจริงในเวลาต่อมา ตลอดเกือบ1 ปีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เดินหน้าฟื้นภาพลักษณ์สำนักปทุมวันอย่างจริงจัง ปลุกขวัญกำลังใจตำรวจทั้งระบบ จัดการปัญหาแต่งตั้งโยกย้ายที่เคยเป็นหนามตำใจมานาน จนเสียงครหาซื้อขายตำแหน่งเงียบหาย ผลงานเชิงประจักษ์ปรากฏชัด ทั้งการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และยาเสพติดเพียง 43 วัน ยึดยาเสพติดมหาศาล พร้อมทรัพย์สินกว่า 800 ล้านบาท ขณะเดียวกันเมื่อเกิดวิกฤตน้ำท่วม หรือเหตุความไม่สงบชายแดน ก็สั่งการตำรวจลงพื้นที่ช่วยประชาชนทันที ไม่รอคำสั่งรัฐบาล อีกจุดแข็งคือการตัดสินใจฉับไว กรณีคลิปฉาวหรือข้อครหาในองค์กร มีคำสั่งย้ายและตั้งกรรมการสอบสวนทันทีเพื่อตัดไฟแต่ต้นลม ที่สำคัญไม่เคยโทษอดีต ทุกปัญหาเดินหน้าแก้ไขด้วยตัวเอง แม้ผลงานจะโดดเด่นแต่ประดู่แดงยังขอรอดูผลลัพธ์บางคดีสำคัญและบทพิสูจน์ช่วงเลือกตั้ง หากทุกอย่างชัดเจนเชื่อว่าในปี 2569 พลตำรวจเอกกิตติรัตน์จะคู่ควรกับตำแหน่งบุคคลแห่งปีของชาวสีกากีอย่างไม่ต้องสงสัย